Ash Echo Lecture กับจารย์เชอ รู้ธาตุรู้เรา รบร้อยครั้งก็ชนะร้อยครั้ง กลับมาอีกครั้งนะคะใน Ash Echo Lecture กับจารย์เชอ อี พี ที่ สอง นี้เชอจะพาทุกคนมาทำความรู้จักเรื่องของธาตุแบบจัดหนักจัดเต็ม ไม่ให้พลาดทุกประเด็นสำคัญอย่างแน่นอนค่ะธาตุทั้งหมดนะคะในเกม Ash Echoes นั้นจะมีอยู่ทั้งหมดด้วยกัน เจ็ดธาตุด้วยกัน แบ่งเป็นธาตุที่สามารถและไม่สามารถทำคอมโบปฏิกิริยาธาตุได้นั่นเองธาตุที่สามารถทำคอมโบได้ก็คือ น้ำ สายฟ้า ไฟ และน้ำแข็งค่ะ หมายความว่าแต่ละธาตุผสมกันก็จะเกิดผลลัพธ์บางอย่างเหมือนวิทยาศาสตร์เลย ซึ่งในแต่ละธาตุนะคะก็จะคอมโบกันแบบนี้ค่ะ หนึ่ง ระเหย คือการคอมโบกันระหว่างธาตุไฟและธาตุน้ำ เมื่อโจมตีธาตุไฟลงบนพื้นที่ธาตุน้ำนะคะ จะเกิดไอน้ำขึ้น ซึ่งทำให้ Echomancer ที่อยู่ในพื้นที่เนี่ยได้รับ damage ลดลง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ค่ะ สอง เหนี่ยวนำ คือการคอมโบกันระหว่างธาตุสายฟ้าและธาตุน้ำ เมื่อโจมตีธาตุสายฟ้าลงบนพื้นที่ธาตุน้ำนะคะ จะทำให้เกิดเอฟเฟกต์ตัวชา ศัตรูที่อยู่ในพื้นที่นั้นก็จะติด stun ไม่สามารถเคลื่อนที่และโจมตีได้ค่ะ สาม ปะทุ คือการคอมโบกันระหว่างธาตุสายฟ้าและธาตุไฟ จะสร้าง damage เพิ่มเติมอีกหนึ่งครั้งนะคะ ตามพลังโจมตีและค่าชำนาญของผู้ที่ทำให้เกิดปฏิกิริยาค่ะ สี่ ละลาย คือการคอมโบกันระหว่างธาตุน้ำแข็งและธาตุไฟ เมื่อโจมตีธาตุน้ำแข็งลงบนพื้นที่ธาตุไฟนะคะ จะช่วยทำให้ศัตรูที่อยู่ในพื้นที่เนี่ยโจมตีเบาลงค่ะ ห้า แช่แข็ง คือการคอมโบกันระหว่างธาตุน้ำแข็งและธาตุน้ำ เมื่อโจมตีธาตุน้ำแข็งลงบนพื้นที่ธาตุน้ำนะคะ จะแช่แข็งศัตรูที่อยู่ในพื้นที่ ศัตรูที่ถูกแช่แข็งเนี่ยจะมีโอกาสที่จะถูกกำจัดได้ทันทีค่ะ หก Electrolysis คือการคอมโบกันระหว่างธาตุสายฟ้าและธาตุน้ำแข็งค่ะ เมื่อทำ damage ธาตุสายฟ้าลงบนพื้นที่ธาตุน้ำแข็งนะคะ damage ของศัตรูเนี่ยก็จะลดลง สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ ซึ่งเอฟเฟกต์นะคะสามารถซ้อนทับกันได้ถึง สาม ครั้งด้วยกัน อาจจะฟังดูยากแต่จริง ๆ แล้วมันพอเดาๆได้ตามความเคยชินเลยนะคะ ส่วนอีก สามธาตุที่เหลือนะคะ ได้แก่ลม พิษ และกายภาพค่ะ จะไม่สามารถคอมโบปฏิกิริยาธาตุได้นั่นเองค่ะ แต่จะมีความสามารถและเอฟเฟกต์อื่น ๆ เพิ่มเติมขึ้นมาค่ะ เริ่มกันที่ธาตุพิษกันก่อนเลย เมื่อโจมตีหรือใช้ skill จะสะสมค่าระเบิดพิษ เมื่อเต็ม หนึ่งร้อย จะสามารถสร้าง damage เป็นวงกว้างจากเสา terminal ให้กับศัตรูค่ะ ต่อกันด้วยธาตุลมจะเป็นธาตุเดียวที่จะมีผลกับสภาพพื้นที่ของด่าน เมื่อด่านนั้นนะคะมีพื้นที่หมอกพิษจะสามารถใช้ธาตุลมปัดเป่าออกไปได้ สุดท้ายนะคะกับกายภาพค่ะ จะโจมตีแรงมากกว่าธาตุอื่น ๆ ในพื้นที่ที่เกิดปฏิกิริยาธาตุค่ะ ทีนี้นะคะ เวลาที่จัดทีมก็ลองนำคอมโบเหล่านี้นะคะ มาใช้เพื่อจัดทีมให้เข้ากับแต่ละด่านกันด้วยนะคะ ถ้าชอบทิปแบบนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์แชร์และ subscribe ช่อง Ash Echoes Thailand กันไว้ด้วยนะคะ แน่นอนว่าคำคม Echomancer ของเราในวันนี้นะคะ ระบบทางสร้างปฏิกิริยา แต่อนาคตข้างหน้ารอสร้างกับเธอนะอุ้ยเขินจัง แล้วเจอกัน อี พี หน้าค่ะ บ๊ายบาย